สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด SME Jump เราเป็น Premier Google Partner ประจำประเทศไทยครับ วันนี้ผมขออนุญาตอัปเดตโปรโมชั่นล่าสุดของเรานะครับ โปรโมชั่น Google Ads ส่งท้ายปีครับ ลดค่าบริการ 100%สำหรับคุณที่กำลังมองหาผู้ช่วยในการทำโฆษณา Google Ads ให้กับคุณครับ ถ้าคุณกำลังมองหาเอเจนซี่ที่จะมาช่วยคุณทำโฆษณา Google Ads นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Search GDN หรือ YouTube นะครับ เรานำเสนอฟรีค่าบริการเดือนแรก 100%ครับ ถ้าคุณสนใจสามารถที่จะคลิกเพื่อจะเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หรือสามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE @smejump สัญลักษณ์ @smejump แอดไลน์แล้วคุยกับเราได้เลยครับ